สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้บทเรียนออนไลน์นะคะ สัปดาห์ที่ 14 นะคะ ยังอยู่ในบทที่ 3 It was great นะคะก่อนอื่นเลยนะคะครูปักขอพูดถึงเรื่องการส่งงานนะคะ การส่งงานมีหลายคนที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็มีผู้ปกครองนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะ ช่วยตรวจทาน ช่วยดูแลนักเรียนเมื่อนักเรียนอยู่ที่บ้าน ช่วยกวดขันนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ส่งนะคะ ให้นักเรียนติดตามส่งงานทักไลน์ครูปักมา ไม่เช่นนั้นนักเรียนไม่มีคะแนนเลย คือว่างหมดเลยครูปักก็ไม่รู้จะให้คะแนนยังไงนะคะ แล้วก็ไม่เช็คมาเรียนเลย แต่บางคนที่เช็คมาเรียนแต่งานไม่ทำนักเรียนทำบ้างนะคะครูปักจะติ๊กติ๊กให้เนาะเดี๋ยวส่งครูปักมาในไลน์หรือว่ามีปัญหาอะไรไม่มีอะไรนะคะไลน์มาหาครูปักได้นะคะค่ะเดี๋ยวนะคะก่อนที่เราจะเรียนเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์นะคะ หนังสือเรียนแบบฝึกหัดสมุดปากกาดินสอให้พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะค่ะ เราจะเริ่มในบทที่ 3 นะคะ หน้าที่อยู่หน้าไหนหน้าหนังสือเรียนครูปักหยิบมาไม่หมดนะคะเอาเป็นว่าอยู่ในบทที่ 3 น่าจะหน้าที่ 30 หรือเปล่านะคะครูปักไม่แน่ใจปักไม่ได้เอาลืมหยิบหนังสือเรียนมาหยิบมาแต่แบบฝึกหัดนะคะหน้านี้ค่ะ หน้านี้ของนักเรียนน่าจะเป็นข้อ 8 ที่ครูปักเช็คดูนะคะถ้านักเรียนเจอแล้วพร้อมแล้วนะคะ เตรียมดินสอนะคะ มาอ่านตามครูนะคะ แล้วก็เขียนตามถ้าคำศัพท์ไหนไม่ทราบนะคะ พร้อมแล้วมากันเลยค่ะ ข้อ 7 read the letter and answer the questions นะคะ ให้อ่าน letter คือจดหมายนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ เรามาดูจดหมายนะคะคำขึ้นต้นตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าคำขึ้นต้น Dear Harry, how are you? This weekend I visit the aquarium with my school. I like the seahorse, starfish, and dolphins. I didn't like the jellyfish.
I watched some dolphins in the pool. A dolphin was playing with a ball. Here are some photos of me with a dolphin, a seal, and some seahorse. February is very cold. I was freezing, but I was happy because the trip was interesting. See you soon. Love, Chris. อีกครั้งนะคะ one more time ให้เรียนชี้ด้วยนะคะ Dear Harry, how are you? This weekend I visit the aquarium with my school. I like the seahorse, starfish, and dolphins. I didn't like the jellyfish. I watched some dolphins in the pool. A dolphin was playing with a ball. Here are some photos of me with a dolphin, a seal, and some seahorses. February is very cold. I was freezing, but I was happy because the trip was interesting. See you soon. Love, Chris. ทีนี้เรามาดูนะคะ จากที่นักเรียนอ่านแล้วก็ดูภาพเนี่ย นักเรียนสามารถแปลได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรามาแปลช่วยกันนะคะ ถึง Harry, how are you? สบายดีไหม This weekend, weekend ก็คือสุดสัปดาห์ นักเรียนเขียนเอาเองนะคะ I visit, visit คือไปเยี่ยม เยี่ยมเยียนนะคะ ไปเยี่ยมชม ฉันไปเยี่ยมชม the aquarium นะคะ คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกับโรงเรียนของฉัน ฉันชอบม้าน้ำ ปลาดาว และ dolphin ปลาอะไรคะ โลมา I didn't like the jellyfish. ฉันเนี่ยไม่ชอบแมงกะพรุน I watched some dolphin in the pool. ฉันเนี่ยดูปลาโลมาในสระ ปลาโลมาตัวหนึ่งกำลังเล่นกับลูกบอล Here are some photos. นี่คือภาพของฉันกับปลาโลมา A seal แมวน้ำ และม้าน้ำบางตัว February เดือนกุมภาพันธ์ มันหนาวมาก It was freezing นะคะหนาวจนฉันเนี่ย ฉันตัวแข็งก็คือ freezing ก็คือเป็นแข็งอะค่ะ But I was happy แต่ฉันเนี่ยมีความสุขเพราะว่า the trip was interesting The trip ก็คือการท่องเที่ยวมันน่าสนใจที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันน่าสนใจนะคะก็คือมันมีที่เที่ยวหลายที่ นะคะเขาก็เลยชอบถึงหนาวแต่เขาก็ชอบนะคะ See you soon ไว้เจอกันนะ Love รักลงท้ายชื่อผู้เขียนก็คือคริสเขียนไปหาแฮร์รี่ Dear ก็คือหน้าที่นี้ก็ถึงแฮร์รี่ นะคะนี่คือเป็นจดหมายแล้วก็เขาแนบรูปภาพมาด้วยเขาเล่าถึงเขาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกับโรงเรียนเขาเขาเจออะไรบ้างเขาชอบอะไรเขาก็เล่านะคะ ทีนี้มาตอบคำถามนะคะมีอยู่5ข้อ ข้อ 1 Where was Chris? คริสอยู่ที่ไหน ข้อ 2 What did he like? เขาชอบอะไรคริสอยู่ที่ไหนคะเนี่ยตอบได้ไหม The aquarium. What did he like? เขาชอบอะไรคะ นี่ไง I like seahorse, starfish, dolphin นักเรียนก็เขียนไปใช้คอมมาขั้นเหมือนเขานะคะ Did Chris play with the ball? คริสเนี่ยได้เล่นกับลูกบอลไหมได้ไหมคะ ถ้าใครฟังไม่ทันย้อนกลับมาฟังใหม่นะคะข้อ 4 What was the weather like? สภาพอากาศเนี่ยมันเป็นยังไง ใช้แทนสภาพอากาศว่า it นะคะ It was cold. It was windy อะไรก็ว่าไป ข้อ 5 What was the trip? How was the trip? การท่องเที่ยวครั้งนี้เป็นยังไงทริปครั้งนี้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงคือในที่นี้คือสนุกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะอันนี้ให้นักเรียนเขียนตอบนะคะให้เรียนทำลงในสมุด ลอกโจทย์ไหมคะลอกค่ะเขียนภาษาอังกฤษไหมคะเขียนค่ะวาดรูปไหมคะวาดค่ะ แล้วก็ทำ5ข้อนี้เขียนโจทย์ไหมคะเขียนค่ะนักเรียนต้องไม่ต้องไปเขียนเบียดข้างๆเหมือนเขานักเรียนเขียน คำถามข้างบน แล้วก็ตอบตอบหรือว่า ANS เนี่ยข้างล่างนะคะใช้2บรรทัดต่อข้อหนึ่งไม่ต้องไปเบียดกันอย่างนี้เพราะว่าอันนี้มันกว้างถ้านักเรียนเขียนในสมุดมามันจะไม่เป็นระเบียบนะคะ ทำให้เป็นระเบียบทำงานให้เป็นระเบียบนะคะ อันนี้คือแนวทางการตอบนะคะ ไปสไลด์ต่อไปค่ะนี้งานในสมุดมาดูซิชั่วโมงที่1จะมีงานอีกไหมคะ ไม่มีแล้วให้งานเดียวนะคะเพราะฉะนั้นรูปภาพที่ให้วาดในหน้าเมื่อกี้ ให้นักเรียนตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะอย่าขาวโพลนมาส่งครูพักนะคะเวลาเราเปิดดูแล้วมันไม่น่าดูมันไม่น่ามอง นะคะการระบายสีคือการพักผ่อนหรือว่าการรีแลกซ์อีกอย่างหนึ่งนะคะเจอกันชั่วโมงที่2นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันในชั่วโมงที่2นะคะ วิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูปั๊กนะคะ ทีนี้ เหมือนเดิมเลยนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราทำแบบฝึกหัดไปใช่ไหมคะ ทีนี้ด้านล่างนะคะ ข้อ 8 เขาบอกว่า write an email about the school trip. Use the question in the box help you. ให้เขียนอีเมลนะคะ เกี่ยวกับ school trip ก็คือทัศนศึกษาของโรงเรียนนั่นแหละนะคะ ไปเที่ยวกับโรงเรียนนะคะ โดยใช้คำถามในกล่องช่วยคุณ มาดูคำถามในกล่องมีอะไรบ้าง ข้อ 1 Where were you? Where were you? คุณอยู่ที่ไหนนักเรียนสังเกตนะคะว่าจาก หน้าที่แล้วหรือว่าบทที่แล้ว นะคะถ้าสังเกตในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นกริยาช่องที่2เติม ed กับเปลี่ยนรูปไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราไปเที่ยวมาแล้ว ทีนี้เราเอามาพูด เรามาเล่า เราเอามาเล่าใหม่ ทีนี้เล่าใหม่มันกลายเป็นอดีตไปแล้ว เพราะฉะนั้นคำกริยามันจะอยู่ในช่องที่2 ซึ่งกริยาช่องที่2จะมีอยู่2แบบ คือเติม ed นะคะ คือปกติ แล้วก็ แบบไม่ปกติก็คือมันจะเปลี่ยนรูปไปเลยใช่ไหมคะนักเรียนจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้เปิดกลับไปดูนะคะ เรื่องนี้อันนี้ก็เหมือนกันเขาจะให้เราเขียนว่าเราไปทัศนศึกษาไปเที่ยวกับโรงเรียนเนี่ย เราเป็นยังไงนะคะ Where were you born? คุณอยู่ที่ไหน What did you watch? คุณไปดูอะไร What did you like? คุณชอบอะไร What did you do? What did you do? คุณทำอะไร What was the weather like? สภาพอากาศเป็นอย่างไร How was the trip? ทริปมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าเรียนไม่รู้จะเขียนยังไง เริ่มต้นยังไง ให้เรียนไปดูที่เราอ่านมา ชั่วโมงที่เมื่อกี้ค่ะ หน้าเดียวกันนั่นแหละ นะคะ แต่ว่าเปลี่ยน ของเขาไปดูอควาเรียมใช่ไหม เราอาจจะได้ไป เขาเขียวซู เขาเขียวซูมีอะไรอีกคะ พิพิธภัณฑ์อะไรอ่ะ เขาดินแล้วก็อะไรอีกอ่ะ อะไรนะ ที่เป็นมันเหมือนคล้ายๆท้องฟ้าจำลองอ่ะ ที่มันอยู่ตรงศรีราชาค่ะ นักเรียนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ท้องฟ้าจำลองหรือนักเรียนไปเที่ยวที่ชายหาดหรือไปอะไรกันนักเรียนก็เขียนลงไป ฝึกเขียนเขียนใส่กระดาษก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยส่งเขียนแบบในสมุดส่งครูนะคะ ทีนี้นักเรียนง่ายๆคือ นักเรียนลองคิดในหัว แต่ละคำถามคือ where were you นะคะ where were you คุณอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนก็คือไปที่ไหนนั่นแหละ แล้วไปดูอะไร และชอบอะไร ไปทำอะไร ก็คือไปทำอะไรบ้าง ไปให้อาหารสัตว์ ไปถ่ายรูป กินข้าว ไปเดินเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะไปสวนสนุกก็ได้นะ ไปสวนสนุกก็ได้นะคะ Dream World หรือว่าอะไรอะสระน้ำสระอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ไปนานก็ลืมสวนน้ำ Cartoon Network พัทยาปาร์คอะไรอย่างเงี้ย หัวหินทริปอะไรเงี้ยนักเรียน สภาพอากาศเป็นยังไง How was the trip นักเรียนอาจจะบอกว่าไม่ได้ไปค่ะ หนูอยู่แต่บ้านโควิดค่ะ หรือนักเรียนจะเขียนอธิบายโควิดปะก็ได้นะ เป็นภาษาอังกฤษอะคือไม่ได้ไปนักเรียนก็จินตนาการ imagine จินตนาการ มโนนะคะ เที่ยวทิปไปนะคะ ไม่เกิน 7 บรรทัดนะคะ ขอ 7 บรรทัดเนาะ ดูจากตัวอย่างหน้าที่แล้ว ข้อที่แล้ว ข้อ 7 นะคะ นะคะอ่ะจะมีตัวอย่างไหมดูอุตาไม่มีตัวอย่างค่ะ นี่ไง นี่คือตัวอย่างนะคะของปัก เขียนจดหมายก็ต้องมี ถ้าเป็นภาษาไทยก็ถึงจอย ถึงแอนอันนี้ Dear Mary ถึง Mary Hi how are you เราต้องทักทายตามมารยาท เราต้องทักทายเขาก่อนนะคะ I visit the zoo เห็นไหมคะ visit เขาเติม ed เยี่ยมเยียน ไปเยี่ยมชม ไปสวนสัตว์ last week ที่ผ่านมานะคะ ให้นักเรียนนึกถึง past simple tense subject บวกกริยาช่อง2นะคะ เห็นไหมคะ last week ก็คือบ่งบอกว่าเขาไปมาแล้วนะคะ with my school ไปกับโรงเรียน นักเรียนอาจจะบอกว่าไปกับคุณพ่อ ไปกับคุณแม่ ไม่จำเป็นต้องไปกับโรงเรียนนะคะ ไปกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ I watch many animal ไปเห็นอะไรไปดูอะไร เขาบอกว่าฉันไปดูสัตว์หลายชนิด I like tiger ฉันชอบเสือ เห็นไหมคะ I like หลังจุดจะเป็นประโยคใหม่ ตัวแรกจะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ I ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ I like tiger lion and monkeys ฉันชอบเสือสิงโตและลิงนะคะ นักเรียนอาจจะไปสวนสัตว์เหมือนเขาก็ได้ แต่ว่าสัตว์ที่นักเรียนเจอเนี่ยสัตว์มันมีมากมายหลายชนิด ครูปักคิดว่ามันไม่ซ้ำกันแน่นอน ไม่ให้ซ้ำนะคะ สัตว์ชนิดอื่นนะคะ นักเรียนลอง search ใน Google ดูนะคะ มีสัตว์มากมายก็คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ก็คือครูปักบอกว่าให้จินตนาการ เราอยากไปไหนเราจินตนาการ แล้วก็เขียนลงมาเลยนะคะ I took จาก I take ก็เป็น I took photo ฉันถ่ายรูปกับเพื่อนนะคะ The weather was warm สภาพอากาศมันอบอุ่น บ้านเรามีอากาศเดียวค่ะ ร้อนค่ะ Weather is so hot นะคะ I was very happy เรามีความสุขมากๆ because the trip is interesting เพราะว่านะคะทริปท่องเที่ยวครั้งนี้มันน่าสนใจแล้วมันนอกจากคำว่า interesting มีคำว่าอะไรบ้าง happy มีความสุข funny สนุกนะคะ อะไรอีกอะ มีมากมาย หลายอย่างลองเขียนดูนะคะ ถ้าคำไหนไม่ได้ มีปัญหาไม่เข้าใจอะไรทักหาปักได้นะคะทีนี้การส่วนที่ 3 เป็นการลงท้าย see you soon ไว้เจอกันนะ love Pat มาลงท้าย see you soon take care ดูแลตัวเองด้วยนะ แล้วก็ตรงท้ายชื่อเราชื่อผู้เขียน อันนี้คือชื่อเพื่อนนักเรียนนะคะ อันนี้ครูปักขอเทสได้ไหม ให้ลองส่งอีเมลหาครูปักได้ไหมคะ เนี่ยนักเรียนเขียนใส่สมุดเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือ ให้ส่งอีเมลให้ครูปักหน่อย ปักจะดูว่านักเรียนส่งเป็นหรือเปล่า ถ้าใครส่ง อีเมลครูปักจะให้คะแนน พิเศษ นะคะ ก็จะดูนักเรียนป .6 แล้วนักเรียนส่ง อีเมลได้ไหม เพราะรุ่นที่แล้วเนี่ย ส่งอีเมลแทบจะไม่เป็นพิมพ์กระดาษ รุ่นก่อนๆไม่ใช่รุ่นที่แล้วรุ่นก่อนๆนะคะ พิมพ์หน้าปก ในโน้ตบุ๊กยังไม่เป็นเลยป้าให้ทำรายงานอะ @icloud.com ไม่เอา อีกเมลหนึ่งดีกว่าเนาะอีกเมลหนึ่งดีกว่า เอางี้เดี๋ยวครูปักอะทิ้งไว้ในคำสั่งที่ครูปักจะส่งงานให้ดีกว่าเนาะจะได้ชัดเจนครูปักเขียนมันไม่ชัดเจนเดี๋ยวมันอ่านไม่ออกนะคะ โอเคนะคะไปหน้าต่อไปเลยค่ะ จบชั่วโมงที่2นะคะ งานนี้มีทำในสมุดแล้วก็ส่งอีเมล นะคะ ป้าไม่คาดหวังหรอกค่ะนักเรียนป้าให้นักเรียนส่งอ่ะ นักเรียนส่งป้าไม่หมดเลย ถ้าคาดหวังให้นักเรียนมาส่ง อีเมลให้ทุกคนมันก็คงไม่ได้ ก็มีบางคนไม่ส่งอยู่ดีนะคะ ก็ขอคนที่แบบว่า ตั้งใจ อยากได้คะแนนนะคะ ส่งมา ปักรออยู่นะคะ เจอกันชั่วโมงที่3นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั่วโมงที่3กับคุณครูปักนะคะ ชั่วโมงที่3ให้เรียนทำงานในแบบฝึกหัดหน้าที่30นะคะ เปิดเลยค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่30นะคะ ข้อ5 read what they did yesterday then answer the question ให้อ่านว่าเขาทำอะไรเมื่อวานนี้ เน้นย้ำนะคะว่าเมื่อวานนี้ถ้าเมื่อวานนี้เป็นอดีตไปแล้ว นะคะ ก็มานึกถึงเรื่อง past simple tense subject บวก verb ช่องที่2 verb ช่องที่2มีกริยา3ช่องมี2แบบ กริยามีอยู่2แบบก็คือเติม ed ก็คือกริยาปกติกับกริยาไม่ปกติก็คือเปลี่ยนรูป กฎของการเปลี่ยนรูปอะไรต่างๆนานาเนี่ยครูปักเคยบอกไปแล้วนะคะ ให้เรียนไปดูย้อนหลังได้นะ ถ้าไม่เข้าใจ ถ้าเรียนแม่นตรงนี้ขึ้นมัธยมม.1 หรือว่าทำข้อสอบเข้าม.1 ผ่านฉลุยค่ะ มันมีอยู่แล้ว present simple tense past simple tense future simple tense พวกนี้ค่ะ verb to be is am are verb to do พวกกริยา3ช่องพวกนี้มีแน่นอน ผ่านฉลุยนักเรียนเนี่ยรู้ประมาณเนี้ยเทคนิคเนี่ย นักเรียนสามารถทำข้อสอบได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะมันมีตารางนะคะเขาให้ตอบคำถามจากตาราง มีแอนมีแฮร์รี่มีเดวิด แอน listen to music ฟังเพลงแอนฟังเพลง Clean her bedroom ทำความสะอาดห้องนอน Watch TV ดูทีวี ส่วน Harry play football เล่นฟุตบอล Visit his grandparents ไปเยี่ยมนะคะ ปู่ย่าตายายของเขา เนี่ยครูพักพูดแบบนี้นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ ถ้านักเรียนกลัวจำไม่ได้คือแปล เขียนแปลลงไปเลย Play computer games เล่นเกมคอมพิวเตอร์นะคะ David คนสุดท้าย David Water the plant รดน้ำต้นไม้สังเกตไหมคะคำว่า water water W A T E R เขาเติม ed นะคะ เติม ed ที่คำ er รดน้ำต้นไม้ Paint the picture นะคะคำก็เติม ed ที่คำว่า paint นะคะ ระบายสีรูปภาพ Talk with friends on the internet คุยกับเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตนะคะทีนี้มาดูเขาตอบให้แล้วอยู่ 2 ข้อนะคะ ก็ 1 Did Anne listen to music? Yeah, she did. วิธีการตอบขึ้นต้นด้วย verb ช่วยก็คือ verb to do, verb to verb, verb to have, verb to be นะคะส่วนใหญ่มันจะตอบได้ 2 อย่างก็คือ yes กับ no นะคะ หลังจาก yes กับ no มีคอมมาแล้วก็จะมีประธานแล้วก็ตามด้วยตัวแรกของประโยคคำถามเห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วย did ก็ต้องลงท้ายด้วย did แต่ถ้าตอบ no นักเรียนต้องเป็น didn't นะคะ didn't หรือว่า did not อย่างเช่นข้อนี้แอนเป็นผู้หญิงเขาก็ตอบว่า yes, she did แสดงว่าเขาฟังเพลง ข้อ 2 Did Anne play computer game? Anne เล่นคอมพิวเตอร์เกมใช่ไหม No, she didn't. ข้อ 3 Did David visit his grandparent? นักเรียนก็ไปดูสิ David ไป visit his grandparent ไหม มีไหม ไม่มีแสดงว่าไม่จริงไม่ก็ตอบ No, no, he didn't. ข้อ 4 กับ 5 ทำเองนะคะ ส่วนข้อ 6 นะคะ Complete the sentences with the past simple. Past simple ก็คือนี้รูปอดีต subject verb ช่องที่ 2 นะคะให้เอาคำในวงเล็บนะคะอันนี้สูตรลัดนะ ให้เอาคำในวงเล็บเนี่ยทำเป็นกริยาช่อง 2 นะคะคำว่า want เป็นคำว่าอะไร He won't go to cycling เปลี่ยน want ให้เป็นกริยาช่อง 2 ได้ว่าไงคะ นักเรียนไม่รู้นี่มันคืออะไรอ่ะ ฉันจะเดาดีไหมอ่ะ เดาว่ามันควรเติมอะไรอ่ะ เดาไม่ได้นะคะ นักเรียนก็ไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่ากริยา 3 ช่องแล้วก็ไปเหมือนเปิดดีค่ะ ไปดูหมวด W นะ มันก็จะมีว่าคำว่า want เนี่ยต้องเติมอะไร ต้องเติม ed หรือว่าเปลี่ยนรูปนะคะ ถ้าเรียนรู้เนี่ยก็จะรู้ว่าเขาเติมแค่ ed นะคะ มาเติม ข้อ 2 We blah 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 we visit our uncle last month มีคำว่า last month ด้วย พวกเราไปเยี่ยมคุณลุงเมื่อเดือนที่แล้ว คำว่าไปเยี่ยม visit ในวงเล็บเนี่ยเปลี่ยนแค่ตัวเดียว เติมแค่ตัวเดียวนะคะ เติม ed หรือว่าเปลี่ยนรูป ฝากให้นักเรียนไปทำเองนะคะ ทั้งหมดเนี้ย 4 คำที่เหลือไปดูเอง อย่าเดา อย่าเดา ให้เปิดหรือว่าเปิดดิก search ใน Google หรือว่าดูจากวิดีโอคลิปที่บักเคยสอนมาแล้วนะคะ ไปดูเลยนะคะ ดูบ่อยๆจะได้จำได้นะคะ ส่วน งานต่อไปนะคะของชั่วโมงที่ 3 ให้เรียนทำใบงานออนไลน์นะคะครูปักจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับทำ Live Worksheet นะคะแบบที่มันตรวจแล้วก็ให้คะแนนเลย ครูปักจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำสั่งที่ครูปักสั่งงานในแต่ละวันนะคะนักเรียนคลิกเข้าไป นะคะพอทำเสร็จปุ๊บ ให้เรียนกดคำว่า finish F I N I S H นะคะ finish เสร็จแล้วกดคำว่า finish สีฟ้าข้างล่างเลยอ่ะบางคนไม่กดก็จะไม่มีคะแนนครูปักก็ไม่ให้เลย แล้วก็ หลังจากกดมันก็จะขึ้นเป็นรูป แว่นขยายอะค่ะ เขียนคำว่า answer นักเรียนก็กดตัวนั้นให้มันตรวจ มันก็จะตรวจให้นักเรียนก็จะขึ้นคะแนนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะชั่วโมงที่3นะคะชั่วโมงสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ ให้นักเรียนไปทำงานทบทวนงานแล้วก็ส่งครูปักนะคะนักเรียนจะส่งทุกวันหรือจะส่งชั่วโมงที่3ทีเดียวก็ได้ขอให้ส่ง นะคะ ส่งไลน์ส่วนตัวครูปักด้วยนะคะ ปักจะติ๊กให้อาจจะมีบางทีที่ครูปัก ติ๊กผิดบ้างถูกบ้างเพราะมันหลายคนครูปักสอนทั้งป .5 ป .6 นะคะนักเรียนเอาหลักฐานที่นักเรียนส่งแล้วนักเรียนเอามาให้ครูปักดูได้ครูปักก็จะเปลี่ยนให้นะคะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะเสียงปักหายแล้วนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์ที่15บ๊ายบายนะคะอย่าลืมส่งงานนะคะ